อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยของเล่นที่ซื้อมาพังเรียบร้อยแล้วครับ ตื่นเช้ามาพบกับข่าวร้ายนะครับนี่ครับขาหักแล้วครับโอ้โห
เฮ้ย ใครทำแตกเนี่ย
โอ้โหขาหักแล้วก็ป้ายหักครับเรามาทายดูสิครับว่าในสี่คนนี้ใครเป็นคนทำ
ใครเป็น impostor คะ
เอ๊ะ
ทุกคนคิดว่าใคร
เด้เด้ พี่นกยูงเนี่ย เอาบอกเหตุการณ์เมื่อเช้าเป็นยังไงนะอ่าทำทำให้ดูหน่อยเร็วอ่าทำให้ดู
นั่งเสร็จแล้วกดถ่ายปุ๊บ วิ่งมา แล้วก็นั่งปุ๊บ แล้วก็เตะเลย
อ่าเอาวันนี้ก็เลยจะได้คอนเทนต์นะครับปิ่นมุกใบหยกเป็นเด็กดื้อทำของเล่นหักนะเออได้คอนเทนต์ใหม่นะ
แล้วทำไมหนูต้องทำด้วย
เอามันคลิปไงทำคลิปละครนี่แหละเออแต่ว่าในเรื่องก็เด็กเป็นคนทำแต่ที่จริงแล้ว อ่าไม่เป็นไรยังถือว่าเราถ่ายอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมสารภาพกับพี่โตพี่โตคิดว่าดาบอ่าแต่ที่จริงแล้วดาบยังไม่หักนะครับนี่เราจะใช้ถ่ายนะเอาปิ่นมุกลองฟันโชว์ดิ โอ้โห โอเคนี่คือ คิดว่ามันจะซ่อมได้ไหม
ไม่
แต่ก็เป็นความผิดพี่ต้นนี่แหละที่พี่ต้องวางไว้ไม่ดีเพราะมันไม่มีที่วางไงล่ะจ๊ะ เดี๋ยวก็ต้องซื้อตู้มาไว้ละ รัดไหม รัดไหม โอเค เปิดไป แล้วก็เอาดาบเข้าไปดาบเสียบเข้าไป อ่าอย่าพึ่ง ปูเราแปลงร่างก่อน
แปลงร่าง
อ่า
โอ้
อ่าแล้วพอแปลงร่างเสร็จเราก็เออสนุกไหม แล้วนี่นะครับดาบที่เราจะใช้สังหารพี่นกยูงวันนี้นะครับ
ไม่เอา โอ้ย โอ้ย
ตื่นเช้ามาพบกับข่าวร้ายนะครับขาหักแล้วครับโอ้โห
เฮ้ย ใครทำแตกเนี่ย เฮ้ย ใครทำแตกเนี่ย
เสียงแมวนะ จำอะไรได้มากมาย เกี่ยวกับฉันคนเดิมคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังมันอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึงเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพ